จริงๆ ไทยเนี่ยเหมาะสมเป็น Medical Hub มากที่สุด เพราะเนื่องจากว่าไทยเนี่ยมันมีจุดแข็งที่คนอื่นไม่มี คุณจะทำอะไรปั๊บเนี่ยคุณต้อง differentiate จากคนอื่นเขา จุดแข็งข้อที่ หนึ่ง คือไทย quality อันดับหนึ่ง สองเนี่ยไทยราคาถูกการบริการทางการแพทย์ สามเนี่ย expertise คือมีเชี่ยวชาญ สี่เนี่ย easy to access หมายถึงว่าอยู่เมืองไทยเนี่ยเข้ารับบริการได้เร็วที่สุด เราอยู่อเมริกาอยู่ยุโรปอยู่ญี่ปุ่นโอ้โห กว่าจะเข้าไปเจอหมอได้นี่ยากมาก เรื่อง healthcare ของไทยเราเนี่ยจุดแข็งเราเยอะมาก แต่เราต้องกลับไปดูภาพภายนอก ประเทศไทยเนี่ยเจริญ จี ดี พี เนี่ยขึ้นมาจากอะไร tourist จากเรื่อง cosmetic จากเรื่องอาหาร จากเรื่องของ healthcare ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีจุดแข็งอย่างเดียวเราไม่ได้ มันต้องมีจุดแข็งร่วม เอาจุดแข็งของจุดแข็งมาประสานเป็นหนึ่งเดียวกันเฉพาะที่โรงพยาบาลไม่ใช่ว่าทำแต่เรื่องของรักษา ก็ลองดูเรื่องของการที่จะป้องกัน health prevention health prediction health rehabilitation อะไรก็แล้วแต่ จะมาทำเป็น wellness แล้วอย่างเงี้ยทำเรื่อง wellness เนี่ยเอาเรื่องอาหารมาเกี่ยวข้องได้ไหมเอาเรื่องท่องเที่ยวมาเกี่ยวข้องได้ไหมเอาเรื่องการบินมาเกี่ยวข้องได้ไหมเอาเรื่องโรงแรมมาเกี่ยวข้องได้ไหมเอาเรื่องจิวเวลรี่มาเกี่ยวข้องได้ไหมเอาเรื่อง department store ที่เราเจ๋งที่สุดมาเกี่ยวข้องได้ไหมอย่างสมมติภาคมหาวิทยาลัยก็ต้องคิด healthcare innovation wellness innovation ขึ้นมา แล้วประสานเป็นหนึ่งเดียวเหมือนเป็นแพลตฟอร์มพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะฮะ ใครก็สู้เราไม่ได้